สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม PLANTS vs ZOMBIES 2 กันเช่นเคย
边境投亲之前，
มาเริ่มเล่นกันเลยที่ด่าน 16
在情上恩怨的。
ด่านที่ 16มาเลย
你搜身乃只是你动了胎气早产，
มันจะให้กดไปที่บริเวณน้ำ
你
ขึ้นไป
信我，
ปลุก
你一个个这些串通起来，
เอามาไม่ทันตะวัน เงินน้ำ
夫妇膝下只有一
นี่หวังมันบังคับให้ใช้เพชรอีกแน่เลยอ่ะ
并家又没有，没有亲属的
เออว่ะมันบังคับให้ใช้เพชรอีกอ่ะโอเคใช้เถอะ
跟随一个虚弱未子的屠夫过活，
โอเคด้านติทานตะวัน
为人妻子的再度，眼见夫子俱亡，家道凋零，六子在前妻再三威逼，
ทานตะวันสีทอง วางปุ๊บ
也不把亡夫的遗体尸骸归西无故，
มันจะได้ตังค์แล้วทันทีเลย ไม่อยากใช้ตอนนี้แต่มันก็ต้องใช้นะ
这不合常理。大人，大人，你听这汉夫变卖，他连我师父的遗物都不守，有如红衣乞讨的田园妇人呐。
มาเริ่มเล่นเลย ปิ้งปิ้ง
大人，王夫临终之前授予堂兄资财，仍是情非得已。
君不闻张公女婿之主。贤臣张端牙曾选过一桩子嗣中之案。隋人去世后，资财俱得七成，儿子只有三个。后儿子早亡，遭方身。张公体察其意，因父子时儿方3岁，其父恐怕害于女婿之子，无奈得此遗。于是张公最终感叹：
วางไปเรื่อย
子得七婿得三。
ๆวางไปเรื่อยๆ
堂兄续传，才有七分归宿。
ส่วนด้านหลังหนึ่งช่องนี้เราเว้นไว้ทำไม
若休强，我不能无心
เว้นไว้สำหรับบูมแมลงไงล่ะ โอ้
贤臣张端牙曾选过一桩子嗣中
ช่องนี้เราวางบล็อกชอยอะ ซอมบี้มาพอดีเลย ดีดีดี
隋人去世后，
ดีเยี่ยมดีเยี่ยม
资财俱得七成，
ฟาร์มตังต่อไป
儿子只有三个。后儿子早亡，
ตอนนี้ตังเรามีเยอะมาก
遭方身。张公体察其意，
โอเคได้เวลาวางละ
因父子时儿方3 岁，
ถ้าเกิดตังจะเยอะแบบนี้
其父恐怕害于女婿之子，无奈得此遗。于是张公最终感叹：子得七成，婿得三。
堂续传，才有七分归宿。你若休强，我不能无心报仇。有其叮嘱再三，声声切切，求叮嘱再三，声声切切，求告慰。
子得七。
才有七分归宿。你若休强，我不能无心
โอ้ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะมีน้ำแข็งแต่ก็คง
叮嘱再三，声声切切，
ทันมั้ง
求告慰。
ทันหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ทัน
再拜水娘。
จะเอาทานตะวันไปแดกก่อน ไม่นะวอลนัทเราผิวถัง เกือบลืมดูเลยว่าผิวดับมันมา
你这个
ต่อยมาเลยต่อยมาเลยต่อยมาเลย
这件教父子刘子女若
โอเคแล้วว่าเงินเรามีโคตรเยอะเลย
这丈夫刘三子刘旺家贫相爷，渴望一点，父亲看小助他独身，
แล้วเมื่อไหร่บล็อกชอยมันจะสร้างเต็ม
这一切都是绝非老夫之举。父亲在世时原只
เพราะว่าได้เวลาของการตะวันออก เพื่อสร้างบูมแมลงเอาช่องนี้ก่อนเลย
女二才出子，
เพราะว่า
父亲对刘公子刘旺非常
ไอตัวจุดไฟมันจะมาแล้ว
世子得到一子，
ว้าวว้าว
父亲看小助他独身用酒，他临终前给父子都留了一笔，并将奉地这些送与刘家。
นั่นตัวอะไรของมันอะ เยอะเหลือเกิน
今日他们与父子留下生女，他简直是一子女家。
น่าเสียดายถ้าเกิดเดี๋ยวแอนติไปแล้วแล้วมันคูดาว ให้เลยมันจะดีมากเลยอะ มันจะได้ยัด
这戏不是可能生活的。
บึ้ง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 ขนาดพีโพไทยยังต้องยอมบอกเลยถ้าเจอแบบนี้
叫你谁说？
เก็บเหรียญมาให้เรียบร้อย
好，这便是铁证。你们这一伙，父兄右手小指生而弯曲，斩也斩不直，此穿男不穿女，你可有吗？
เลยปิดเสียงเพลงไม่เป็นไรหรอกเขาไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกมั้ง เพราะตอนนั้นนี่ลืมไม่ได้ปิดเสียงเพลงมันก็ไม่โดนนี่นะ
大人，屠户无勇虽行贱民，
เพราะฉะนั้นไม่ปิดเสียงเพลงแป๊บนึงมากเขาไม่โดนลิขสิทธิ์หรอก
但毕竟有生养之恩。吴有龙身为人子，
ตอนนี้ปิดแล้ว
竟为了谋夺他人的家产，将无改令，
หาโดนลิขสิทธิ์นี่แย่เลยนะ
如此贪婪妄为，利欲熏心，如何瞒得过大人慧眼？就青天明鉴。
扯谎，大人，全是扯谎啊！
厉四娘礼辩分明，阿蔡母子再不从实招来，本官就要动刑了。
Let's go อ๋อเดี๋ยวมันมาสร้างพื้นในจำกัดแฮะ เพราะฉะนั้นหาตะวันวางแค่3ต้นก็พอ
上家棍。
大人，
ปึ้ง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  ปึ้ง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 
是他
พอดีเป๊ะ
上门来，教唆我们改名报人。民妇只是一时糊涂，求大人开恩，求大人开恩，
大人，是他们母女贪财，我们不知情啊！大人，我们是一片苦心，出来作状的。大人饶命！大人，我们也是被骗的。大人，大人，大人饶命啊！大人，我们真不知道。
大人开恩呐！
统统住口！
阿蔡、吴有龙母子与厉家四侄同谋串供，妄认归宗，念在初犯，勘杖80，以为训诫。厉世达、厉世谦、厉世德、厉世业，
วางบูแมล
不念叔父帮扶之意，
ง
竟生谋产之念，欺凌孤寡，泯灭人伦，累年争讼，不知悔改。各责杖刑100，限期1月，监还搬运厉家银器、香笼、
เดี๋ยววางผิด เสียตังค์ฟรีๆเลย
古物，自后不得登门骚扰。若再行诉讼，一律发配盐城。退堂。
哎呀，真疼啊！哎，四娘，我怎么不知道你爹和你兄弟在手指人啊？
娘，这天底下哪有只传咱们这一帮的病啊？我看他抵死不认，灵机一动，故意诈他。
厉害了，
跟娘学的。
嗯。
这个好看哎，这看起来倒像是大姐姐头上的爱物，这也敢拿？我夸大姐姐头上的步摇好看，她说只要我赢了官司，就送我一只更好的。你可别损坏了，快还给我。我也很欢喜的，能不能借我两只？不成，将来待我成婚了，头上还要插戴的。
โอเคชนะด่าน17เรียบร้อยแล้ว
四姐姐，连人的影儿都还没见着呢，还整日做白日梦，没羞没羞啊！我给带来。
เรามักลืมตัวเสมอเลยว่าเรา
你说什么呢？你干嘛？
คลิป
还给我！这是大姐姐给我的，我那
อยู่เราต้องพูด และเราก็
走。
ดันเงียบเพราะเราลืมตัวไงล่ะ
我去看一下。
ไอตาบ้าดีใหม่หรอก มีอะไรของมันอีกแล้วเนี่ย
心里没羞的，见了好的就往怀里搂，还糟践大姐姐心意。
哎呦，真的是，怎么还吵上了，还摔上了啊？这什么了不得的首饰嘛，让小五赔你一个就行了，别吵吵吵，吵得我脑仁都疼了。
อ๋อ ใช้สายที่เพียงเท่านี้ มันก็เหยียบได้ทุกตัวแล้วปะ
娘的五个女儿，
และมันก็ให้ตั้งสนามเอง
我是河里跳来的呗。
说什么胡话？
สนามของเราจะต้องเป็นสนามที่มีอำนาจที่สุดอย่างแน่นอน
那为何五根手指头，我总是最短的那一个？你总偏心帮他，偏心眼儿。
你去哪儿啊？
四姐姐，你真生气了？
你也不是什么省油的灯，你赶紧把人家追回来去。
我娘，你信我，待会儿四姐姐就回来。今天晚上吃羊肉，羊肉哎，四姐姐最喜欢的，相信我，一会儿准回来。
嗯，去吧，你不准吃，就知道吃。
来，娘子。
娘子，我还以为再也见不到你了。
母亲坚议还乡，我送她回去安顿。回来的路上遇到了她。皮家贩卖奴婢，
ผีกระเบื้องโคตรเยอะ
被一个过路的象州布贩买去，
ไปมัน เจ้าบูแมลงแกเป็นตัวสำคัญนะเพราะว่าผีกระเบื้องแพ้บูแมลงเอง
以货价立了券，我还是将人赎了回来。娘子不是心里一直挂念着旧铺吗？
แกเป็นตัวสำคัญ
桑麻，快点热药，
มันจริงในผีกระเบื้องมันก็จะบอก
下去好好安顿。
แพ้บล็อกชอยเหมือนกันนะคือ
是。
บล็อกชอยต่อยทีนึงแบบกระเบื้องถึงขั้นแตกเลย ถึง damage จะเบาแต่มันตีลวงมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
娘子，
<laughs>
为了将它赎回来，我费了好大的力气，
สู้มันต่อยมันต่อยมันให้หมดเลยต่อยผีกระเบื้องให้หมด
不知娘子该如何酬谢我？
บูมันแล้วก็ทำงานไปนะบล็อกชอยทำงานดีกว่าด้วยซ้ำงานนี้
官人不是忙着乔迁新居吗？还有闲暇过问这等小事呢？
โอ้ไม่นั่นสิ่งที่เราอยากให้มันไม่
谁叫你舍不得丈母，
เกิดมันได้เกิดขึ้นแล้วผีหัวถัง
一心守着这个小院过日子，所以我决定不搬了。
แค่นี้ก็จบละ
娘子在这里嫁我，将来我们也要在这里生儿育女，
คงไม่ต้องถึงขั้นใช้หรอกแค่นี้มันก็จะตายแล้ว
白头偕老。这个是地契，你好好保管。嗯。
ต่อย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  ตัวนั้นน่าเอ๋อแล้วอ่ะ บอกดีว่าไม่มีผีหัวถังเพิ่ม ไม่น่ามีเพิ่มล่ะ
欺负人！
แหละ
欺负人！
啊，你又偷小五闹了？来来来，坐坐坐，
ชิวๆเลยผีกระเบื้องพวกนี้
过来，怎么回事啊？说说。
大姐姐，我妹妹总嘲笑我笨，
บึ้ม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 แตกหมด
她还说我将来
ความจริงกระเบื้องมันไม่ได้อึดขนาดนั้นหรอก
会老死家中呢。
แต่แค่มันมีเยอะเราก็เลยรู้สึกมันอึดแต่ความจริงมัน
这怎么能呢？
ไม่ได้อึดขนาดนั้นมันแค่มีเยอะ
我四妹这么率真憨直，可爱的紧呢。
ก็เลยใช้บูมแมลงแก้ทางกับบกชอยได้ไงล่ะ
将来啊，叫你姐夫在同僚中给你物色
ตึ
好不好？
是，
บล็อกทอยหนึ่งตัวสู้ผีกระเบื้องได้ตัวหนึ่งเลย
姐夫一定帮你好好寻摸寻摸。
นะ
那些个名门旧家规矩大，
เร็วๆแจ้
不如说找一个才貌俱美，又有百万家财的员外。
โอเค ได้เหรียญมาแล้วดูสิกี่เหรียญ
我早有一个相中的，
ปึ้งปึ้งปึ้ง
还望姐夫弃旧兵人，
ได้ถุงเหรียญมา ซึ่งแน่นอนตามเคยเหรียญก็ติดหนึ่ง
带妹妹从中说和。四妹，婚姻大事，玩笑不得。
哎，自家人有什么不能说的？
ความจริงมันมีให้เราทำ quest ด้วยนะแต่เรายังไม่ทำอ่ะ
四姨心有所属，姐夫
เล่นในเรื่องหลักก่อนน่าจะดีกว่า
肯定有成人之美啊。不知是哪家？
正是救我家于危难之中的前发遣开封府事沈会长沈大人。
ไม่มีตัวเสกหลุมศพนอกจากนั้นแล้วยังไม่มีหลุมศพ
那日在堂上就相中他了。
โอเค แบบนี้แหละที่พี่ดี ปัญหาคือมันมีไอ้เขียวๆนี่มากินพื้นที่อีกแหละ
父亲，
โอ้ยแย่เลย
娘娘今日病况如何？林太医到了不曾？
บูมแรงแถวเดียวก็ได้มั้งบล็อกทอยมันโหยแล้ว
孽障！你还有脸来啊？你祖母这场大病，还不是让你给气出来的？
ขอเร่งสปีดสักหน่อยแล้วกันนะ
我们这样人家的子弟，到了你这个年纪，早已经娶妻生子，
ช่างมันเถอะ
似你这般流露失时的，
ทำไมเราถึง เราควรจะให้มันกินน้ำแข็งก่อน
全汴京寻不出第二个了。这些年，你祖母替你择配，皆是才貌双全、门第高贵的女郎，哪一个配你不起啊？寻一回你退一个，寻一回你退一个，
หยุด
全京师数得上的人家全都闻粉色变。
หยุดดูดแสงอาทิตย์ซะ จะพ้นโง่
听说你又辞了你家的18娘，你祖母这才经历病倒。你啊，
เฮ้ยเดี๋ยว
但凡良心未泯，
หอย
速速娶一个回来，
อ๋อดูเหมือนว่ามันจะมี
不拘家色门第，只要是清白人家，
กำหนดตัววางด้วยไง
写行符给你祖母敬茶请安。关关明日不要儿女，还请什么林太医？
ช่างมันเถอะ โอเคเราว่านะ
父亲，
มันไม่ใช่แค่ช่างมันเถอะแล้วว่าเย่แล้วที่มันกำหนดตัววาง
我已再三报答心情，此生不会娶妻，千磨万砺，本心不移，
บึ้ง
还望尊长成全。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
我现在就去见陛下，再请宫中御医。
แง่ มันกวนตีนอ่ะ <laughs> เผือไม่ได้เลย
儿子，先行告退。
不娶不娶，
หยุด
难道天下的女子皆为猛虎，会吞了你不成？
หยุดดูด รำคาญละ หยุดดูดไปซะ โอ้ผีหัวถัง
走了。
แล้วมันมาตอนนี้เราแช่ผีหัวถังไปแล้วเนี่ย
嗯，
ไม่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 
怨你怨你都怨你！
มันต้องมีอะไรสักอย่างช่วยได้
打小就三郎送到相国寺，那是个什么地方啊？整天念经打坐，参禅悟道，养成副
โอเค โอเคเรารอดฮะ แต่เลนนี้ไม่รอด
清心寡欲的样子，
แฮ่
不看也晚了。
娘，这怎么怨得我呢？这当初不是您说，
โอ้ นึกว่าจะตายซะแล้ว
当了二郎都没留住，三郎自幼体弱，
เฮ้ยเลนนั้นหยุด
须舍得佛寺求佛祖庇佑，才得平安长大。
โอ้ย หยุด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 โอเค
你说送他是去养病，又不是出家，谁知会落得如此？
ในที่สุดมันก็หยุด เสร็จแล้ว
也怨他长的是形玉，
ได้เจ้าตัวยิงสองนัด
财色自古杀人利器，
ซึ่งเราก็ไม่ชอบขี้หน้ามันเช่นกันเพราะมันแพงไปหน่อย
出名女子皆非良善，
ใช่มันแพงไป
天长日久，竟体弱，须舍得佛寺求佛祖庇佑，才得平安长大。
ก็มันแพงไปจริงๆนะไม่ทำ
你说送他是去养病，又不是出家，谁知会落得如此？哎，也怨他长的是形玉，财色自古杀人利器，出名女子皆非良善，
บูมแมลงยังดีกว่าเยอะ เหลือเราจะลองมาใช้ไหมล่ะ ไม่เอา
天长日久，竟将女色视作洪水猛兽，
บังคับให้ใช้ตัวน้ำแข็ง
这可如何是好？
แปลว่าเราต้องตัดตัวอะไรสักอย่างออกไป ซึ่งเราเลือกได้
您消消气。
โปเตโต้ใหม่
袁夫人，阿郎，各房人都过来了，要谈太夫人的病。
วอลนัทจำเป็น
另一桩事，又有媒人登门提亲来了。哼，瞧他那副天下无尘的劲儿，哎，好似爱上女人就要了他的寿。他不是会登门退婚吗？我替他娶一个回来。等新妇进了他的房，我看他怎么退这一门婚。
您是说？
先斩后奏。他为这公务常宿在衙门，处理不妨推说替我庆寿，重新规制庭屋花园，暗地里操办婚礼。啊，就是这个人选。
门户相当的，谁根本去求去？只怕最后拗他不过，两家反而反目成仇。
เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ
那么
是。
才说又有媒人来提亲，哪家的？
เราน่าจะมีบูมแมลงสักหน่อยโอ้
胡闹！结姻大事都是父母做主，问过大媒，合过年根，这哪还有自作主张的呀？
แข็ง ก่อนแข็งก่อน
那我若如实说了，
ยิงมันไปบูมแมลง
娘真的肯成全？
แกทำหน้าที่ได้ดีมาก
哎，好不好嫂，沈家是何等人家，那是咱家高攀得起吗？
ปึ้ง ยังเหลือหลุมศพอีกหลุมศพหนึ่งแต่เดี๋ยวกลัว
你呢，自己竹竿敲竹筒，空想一场罢了吧。
มันกินตัวกินสุสานเราเราก็เลยต้องรอสักหน่อยอะ
若真依了你，贸然去请媒提亲，
ตัวกินสุสานนี่ก็บอบบางมากเลย
不反叫人笑话咱家不自量。
ไม่รู้เพราะอะไรแต่ที่แน่คือมันบอบบาง
娘，媒人今日便来回话，成了自是桩好事。
ปึ้งปึ้ง
若是不成，四娘也好安心另配。
哎呀，天底下哪有这等美事啊！
วางบูมแมลงไปเพิ่มอีก
啊，大月里头掉冰碴子，我倒是常见，
มันมาอีกแล้วเพียงหัวถังเจ้ากรรมนายเวร
几时见过老天爷撒金坨子呢？
娘，我可是您亲生的呀！
พี่หัวถังมันเจ้ากรรมนายเวรแล้วมากเลย
对，你就是我亲生的，我才叫你断了痴心妄想，脚踏实地的，不是为你好呀。
娘，没人进门了。
เดี๋ยว
嗯，
เราเห็นอะไรแวบๆโอเค
恭喜恭喜，丽娘子大喜呀！成了，成了，成了！什么成了？
โล่งไป เดี๋ยวเราจะตายเอา
莫非是婚事？
ไม่เข้าเรื่องเอ้ย
可不是，就是沈厉两家的婚事成了。
ปล่อยไปแป๊บๆไม่ได้เลย
要说沈家这门婚事，虽然有探花郎苦托，我们也不敢搭话应承。原想登门探探口风，谁知他听说是潘楼街厉家窦探花的姨妹，
พอรีเจเนี่ยมาเยอะๆ เพราะเราจะทำให้
满口开是有福之家，还特意拿了草帖
สนามมัน สม มากไงล่ะ
和了姑娘的八字，一口就许下了。人家呢也不问嫁资，只有一条：沈太夫人跪体抱药，急着出息，
เราแช่ได้อีกครั้งนะเราแช่ได้อีกครั้งนะ
一切婚事从简，早早把婚完了。
บอกเลย
哇，是那个沈家，就是开封府那个沈家。瞧瞧，
อ่ะแช่เข้าไป
男花的草帖我都带来了，还能有假吗？
แช่เข้าไป
啊，娘，原来是天上真的会掉金坨子呀！
แช่เข้าไประหว่างนี้เราก็จะตกแต่งสวนเราให้สมมาก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อย่ามาเข้าใกล้น้ำแข็งฉันนะ เอ้ย เข้าใกล้เลย เอาน้ำแข็งก่อนหนึ่ง โอเค ไม่ต้องละ <laughs> นี่สวยงาม เป็นสนามที่สวยงามจริงๆ ถึงโบนัสจะโดนกลับก็ตาม สงสัยพวกนี้จะชอบกินถั่วนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
荒唐！
นี่มันครบ20เลเวลแล้วแล้วเราจะเล่นต่อทำไม
我一公日出城2 日，你们竟趁机将花轿偷偷迎进门来，
โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน
分明是将婚姻大事视作儿戏，
บ๊ายบาย
为了加饭背了道义。